รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คว้า สาม รางวัลจากเวที AEII สองพันยี่สิบสี่ ณ เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประชุมคำพุฒ หัวหน้าหน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คว้า สาม รางวัลจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ในงาน The Fourth Asia Exhibition of Innovations and Inventions Hong Kong AEII สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ฮ่องกง Convention and Exhibition Center เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน โดย สาม รางวัลที่ได้รับได้แก่ หนึ่ง รางวัล Special Prize on Stage Potential to Significantly Enhance Human Living จาก Taiwan Invention Association สอง รางวัล Gold Medal จากผลงานเรื่อง RE-CRETE Upcycle Products from WPC Mixed with Concrete และ สาม รางวัล Silver Medal จากผลงานเรื่อง RECOPLAST Cycle Upcycle Product from WPC Mixed with Polypropylene Plastic ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Engineering RMUTT.